ครับสบายดีสวัสดีครับทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสองเล็กว่าฟันเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เล็กสิพาทุกคนมาเลาะตลาดเนาะเป็นจังไดนะเนาะฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กว่าฟันเด้อเนาะขอบใจหลายเนาะ ถ้าเป็นจังไดท่านผู้ชมเนาะไปรับชมต่อไปเลยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ เล็กสิพาเลาะตลาดเลยเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิมีคนหลาย คือซุมื้อหรือบ่เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหนึ่ง อ่าเป็นของพักวีคเนาะเพราะว่าเป็นวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาหรือว่าเดือนห้านี่เนาะเป็นวันกรรมกรท่านผู้ชมเนาะ มามาเป็นจังได๋นะครับไปรับชมกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปมาเลาะมื้อนี้เนาะลุยกันเด้อ
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับเนาะ มื้อนี้นะมาพบกับสองเด็กเบาฟันสินเก่าสินเคยเนาะมื้อนี้เด็กสุภาทุกคนไปเลาะตลาดเนาะ เอ่อเอิ้นชื่อว่าตลาดแลงเนาะทุกคนเขาจะเปิดประมาณสองโมงหา เก้าโมงแลงเนาะทุกคนเขาก็ปิดเนาะเพราะว่าตลาดแห่งนี้เนาะ หลายคนที่สุดเขา อ่าเล็กกำลังตีไล่ว่าหลายคนที่สุดในจุดนี้ ซึ่งนี่ก็เมือง เมืองนี้อ่าบ่แม่นเมืองว่าซั่นซะ อ่าจุดนี้ ในละแวกนี้ก็มีประมาณห้าวันตลาดเนาะถือว่าตลาดนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเนาะที่มีคนเข้าหลายที่สุด และก็ขายดีที่สุดว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะแน่นอนแล้วเนาะมีคนเข้าหลายที่สุดก็ต้องขายดีที่สุดหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ข้างหน้าครับผู้ชมนี่ก็เป็นบ่อนขายส่งเสื้อเนาะ หรือว่าของใช้อิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะเสื้อผ้าเล็กน้อยบ่ผู้ใหญ่ ใช้ไล่บ่เนาะอันนี้ก็เบื้องขวาท่านผู้ชมก็เป็นขายหมากม่วงเนาะ อันนี้ก็ขายหมากเกี้ยงเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้ก็ขายเครื่องเครื่องใช้อิหยังต่างๆมีมีหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ตอนหน้าท่านผู้ชมก็คือกัน ว่านี่ เสื้อผ้าบ่อิหยัง หลากหลายก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ก็เบิ่งข้างหน้าของท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นของใช้ในครัวเนาะ กะละหมอกกะละมังบ่คุ ชามบ่เอ้ยชามบ่ซั่น <laughs> อ่า มีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะนี่ เป็นของใช้ในครัวเรือนเนาะอันนี้ก็เล็กก็เกมมุ่งหน้าเข้าสู่บ่อนขายเครื่องกินเนาะ อ่าเบิ่งซ้ายมือของท่านผู้ชมก็เป็น บ่อนขายน้ำปอกน้ำปั่นว่าซั่นซะเนาะ นี่ เล็กก็กำลังย่างเข้ามาบ่อนเขาขายของกิน เอ่อให้ท่านผู้ชมติดตามเบิ่งเนาะ อ่าท่านผู้ชมผู้ใดท่านใดเนาะชมได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล็กวาวฟันคนนี้เด้อเนาะ อันนี้ก็ มื้อนี้ก็จะเป็น อ่าโล่งๆหน่อยนึงเนาะคนก็บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนห้าหรือว่าวันที่หนึ่งวันวันกรรมกรนั่นเองเนาะนี่เนาะ อันนี้เนาะเอออันนี้ก็นอขมบ่เนาะ เออของใช้อ่าอิหยังต่างๆในครัวครัวของกินเนาะของใช้มีเบิดครบชุดเนาะทุกคนอ่าหน่อขมหน่ออ่าฤดูนี้ก็เป็นฤดูหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะก็ค่อนข้างมีหลายเติบอยู่อ่ามื้อนี้เด็กสิพาเลาะให้ทั่วถึงเลยเนาะอันนี้เนาะมักเล่นบ่มักมักอึกบ่เนาะฟักบงบ่นี่เอ้นี่ก็ขายหยังปลาว่ะปลาบ่หนังแห้งบ่ <laughs> มีหลายเนาะทุกคนเนาะอ่าแล้วแต่ของมักของท่านผู้ชมเนาะผู้ใดสนใจอันใดก็ซื้ออันนั้นว่าซั่นซะเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าซี้นไก่ว่ะหรือว่าซี้นเป็ดประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้อีกแล้วเนาะทุกคนเอออันนี้ก็ทางหน้าของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นอิหยังเอออันนี้ก็อ่าไข่ไก่เนาะทุกคนเนาะแต่เท่าไหร่ว่าห้าสิบสอง ห้าสิบพันเนาะห้าสิบพันก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยบาทเนาะทุกคนเนาะร้อยบาทอันนี้ก็ทางหน้าของผู้ชมก็เป็นเห็ดเนาะอ่าบ่รู้ว่าเขาขายจานเท่าไหร่เนาะทุกคนได้ก็บ่ได้ถามเบิ่งเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆอ่าบ่าวเล็กเลยว่าเขาขายหยังแลเนาะเอออันนี้ก็ขายเป็นนี่นั่นก็เป็นหน่อไม้ว่ะอ่าทางนี้ก็จะเป็นหยังโล่งๆอยู่ <laughs> ยังบ่ทันตากเนาะทุกคนอันนั้นท่านผู้ชมแล้วก็เป็นแมงไม้ว่ะเออแม่นแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นจำพวกอาหารทะเลเนาะอันนี้ก็เป็นแมงไม้เนาะทุกคนเนาะดูโลนี่ก็เป็นโลแมงไม้แล้วเนาะเออแซ่บหลายเนาะเอาไปคั่วใส่จืนน้ำมันเนาะเออกรอบๆคือสิแซ่บอีหลีเว้ยท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเว้าแล้วน้ำลายไหลเว้ย <laughs> อันนี้ก็เล็กสิมาถึงจุดไหลแล้วเนาะนี่เนาะก็มีผู้ว่าผู้สาวหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะมาเที่ยวตลาดมาซื้อเครื่องกอกเครื่องกินไปใช้ในครัวเรือนเนาะของฝ่ายมันอันนี้ก็เป็นการขายปลาลูกเนาะปลาลูกฟันบ่อ่านี่ทางเบื้องขวาของท่านผู้ชมก็เป็นการขายสิ้นหมูเนาะสิ้นหมูบ่สิ้นงัวสิ้นควายบ่อ่าสิ้นหมูที่มีทุกมื้อเนาะสิ้นงัวสิ้นควายล่ะบางมื้อก็บ่มีเนาะขาดอาจจะว่าขาดตลาดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็สิ้นหมูเบิดตี้นี่ก็มีค่อนข้างมันมีหลายคนซื้ออยู่เนาะทุกคนเนาะแต่ละมื้อบ่ขาดสายเลยเนาะอ่าลูกค้าแม่ค้าก็มีหลายเนาะแม่ค้าก็มีหลายลูกค้าก็มีหลายอ่าก็จำเป็นแหล้วเนาะถ้ามีแม่ค้าบ่มีลูกค้าก็จะขายให้ไฟเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อ่าอันนี้ก็ตอนหน้าของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นการขายอ่าอีหยังปลาเน้นเนาะเว้อ เล็กซื้อหาความหวังเนาะ จุดหมายของบ่าวเล็กก็คือมาซื้อปลานิลหนึ่งโลเนาะต้องถามแม่ค้าเบิ่งแม่ค้าว่าโลเท่าไหร่เนาะ แม่ค้าตอบมาว่าโลนึง ยี่สิบห้าพันกีบเนาะเป็นเงินไทยก็ตกประมาณอ่า สาว ประมาณยี่สิบบาทหรือยี่สิบสามบาทนี่แหละทุกคนเนาะ อ่า บ่าวเล็กก็ตกเล็กหน่อยนึงเนาะให้ท่านผู้ชม อ่าคิดเอาเองว่าเท่าไหร่เนาะ <laughs> อันนี้เนาะเล็กก็เอาโลนึงเนาะแม่ค้าก็จ่ายเงินให้เพิ่นก่อนนะและนี่ก็นี่แม่ค้าก็ทำการจัดใจจัดใจแล้วเนาะนี่เข้าตาใช่แล้ว อืม แม่ค้าก็ใจดีเนาะ เข้าตาก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาใจลูกค้าว่าซั่นซะเนาะ นี่เนาะทำการสั่งเบิ่งเนาะหนึ่งกิโลโอ้เหลือสองโตเนาะทุกคนเนาะ อ่าทำการใส่ถุงเนาะ โจดโจดไปเลยนี่โอ้เถาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปังปังปังไปเลยเนาะ อ่า แม่ค้านี่ก็เป็นมืออาชีพไปดีเนาะถือว่าขาย ขายมาหล่นแล้วว่าซั่นซะเนาะเออนี่ ปลานิลน้อยปลานิลใหญ่เนาะมีครบสุดเนาะทุกคนนี่ นี่เนาะแล้วก็กลับคืนมาเนาะ กลับคืนมาทางเก่าเนาะทุกคนเนาะ อ่านี่ก็เป็นขายมักปอกมักปีบ่ฟักหอมบัว อ่านี่ก็เป็นการขายสิ้นงัวสิ้นควายสิ้นหมูเนาะ มีครบเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ คาดว่า อันนี้ก็เป็น เครื่องเครื่องปรุงวะเครื่องปรุงใส่แกงหน่อไม้เนาะอันนี้แม่นแล้วแม่นแล้วเนาะเฮ็ดมีมักอึกแน่ อ่าผักคะแน่ มีเฮ็ดแน่เนาะทุกคนเนาะ นี่โอ้มีหลายทางเลยเนาะตลาดแห่งนี้ สมชื่อคำลือซายดีมามีคนเข้าหลายเนาะอันนี้ก็ผักหนอกเนาะเอิ้นชื่อหนึ่งภาษาไทยว่าใบบัวบกว่าซั่นซะเนาะอ่า มาลาวว่าใบบัวบกอ่าบางคนก็ฮู้เนาะบางคนก็บ่ทันฮู้เด้อ อ่าผักหนอกเนาะคนลาวเว้า อันนี้ก็มีหลายผักเลยเนาะ ร้านขายผักโดยเฉพาะเลยเนาะจักผักหยังผักบุ้งผัก ผักกอกผักกาดอิหยังหลากหลายไปว่ากันไปอันนี้ก็มักแตงเนาะ นี่ อ่ามีหลายอย่างเลยนะทุกคนเนาะอีหยังก็ไปตักกินเบิดเนาะทุกคนเนาะ แล้วแต่ลูกค้าท่านใดสิมักเนาะ ของกินอยู่นำผู้มักว่าซั่นซะเนาะทุกคนอืมก็เว้าถูกอยู่ฮะอันนี้ก็หนังหนังแห้งเนาะทุกคนเนาะ นี่เป็นมักฟิกบ่ อ่ามักแตงอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นการ นี่ หัวสิไคเนาะตะไคร้เนาะภาษาไทยเว้าว่าตะไคร้ ภาษาลาวว่าหัวสิไคเนาะ เออ อันนี้ก็มาฮอดจุดการขายอ่านี่เนาะนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเองเนาะนี่เนาะเออนี่ก็เป็นการขายผักหน่อไม้อีกแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นการขายอ่าอิหยังเครื่องกินสำเร็จสำเร็จรูปเนาะขนมขนมบ่กระบอกกระเปาะปลากระป๋องกระป๋องบ่เนาะเออนี่เนาะผู้สาวเนาะผู้สาวไกลกล้องเฮาเนาะบ่ฮู้เฉยเนาะอ่านี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นการอ่าตอนนี้เขากำลังเนาะปรับปรุงเนาะอันตลาดแห่งนี้เนาะเพราะว่าบ่มีบ่อนขายหลายเนาะอันนี้เขาขายแต่ชั้นเทิงเนาะนางชั้นลุ่มเขากำลังปรับปรุงใหม่เนาะทุกคนเนาะถ้าว่าปรับปรุงสำเร็จเมื่อใดเปิ้คอมแม่ค้าก็หลายคนเข้าก็หลายอีกเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นการขายอิหยังขนมเนาะเออขนมก็คือที่น่าแซ่บอยู่เนาะอันนี้ก็ขายขนมคือกันขนมจีนมันเนาะอันนี้คือเป็นการขายอาอาหารปรุงแต่งสำเร็จรูปเนาะอ่านี่เนาะผู้สาวอีกแล้วผู้ว่าผู้สาวหลายเนาะตลาดแห่งนี้เนาะเพราะว่าเกิดกับโรงงานเนาะโรงจักรโรงงานหลากหลายเลยเนาะนี่ทำการย่างมาอันนี้ก็เพิ่งขวามือของท่านผู้ชมก็เป็นหมากลำไยหมากเกี้ยงบ่เนาะอิหยังก็ว่ากันไปหมากไม้ก็หลายชนิดอยู่เนาะหมากไม้อิหยังก็มีเนาะอ่านี่เนาะว่าจักเล็กน้อยว่าเนาะเฒ่าผู้แก่เนาะก็มาย่างเลาะตลาดซื้อของกินไปใช้ในครัวเรือนของฝ่ายมันเนาะนี่อ่าเลาะมาอีกเนาะทุกคนเนาะเกมบ่าวเล็กก็เกมสิมือหลายๆบัดนี้เนาะไล่ของได้ของที่ต้องการแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นการขายอ่าน้ำเนาะหมักอึกแน่เนาะอันนี้ก็เป็นการขายเกิบขายเสื้อฟอกเสื้อผ้าอันนี้ก็ขายขายน้ำอีกแล้วเนาะโรตีนซ้ำเหนือว่าซั่นเนาะโอ้คันอันนี้ก็เป็นร้านขายอ่าของใช้ในครัวเรือนเอ่อทุกชนิดเนาะอันนี้เป็นนี่ก็ไว้ปอนอ่าหลายหลายคันอยู่รถจักรกันเนาะอันนี้ก็บ่แม่นว่าเป็นบ่อนจอดรถโดยเฉพาะเนาะบ่อนจอดรถฝากรถอยู่ทางอันน่ะนู่นเนาะเบื้องขวาของท่านผู้ชมพู้นเนาะทางเขาทางในพู้นอันนี้ก็จอดแบบนี้เนาะอ่า อันนี้ก็เป็นก่อนนี่เนาะทรงเสื้อบ่เสื้อเล็กน้อยผู้ใหญ่บ่เออตามบรรยากาศเนาะเด็กก็ออกมาไล่ออกมาดูหน้าตลาดแล้วแหละทุกคนเนาะวันนี้เนาะเกมสิกลับอ่ากลับบ้านกลับซ่องแล้วนี่นี่อ่าเอวตลาดหอบแล้วเนาะถ้าฟ้าทางผู้ชมเลาะตลาดมื้อนี้เนาะเอวไปเลาะไปประมาณสิบสามนาทีเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะตามวิวเนาะอันนี้ก็เป็นโรงจักรโรงงานหลากหลายก็สิบปลายโรงงานกันเลยเนาะทุกคนกลับมาแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่เบิ่งวิวทำเบิ่งวิวอันการนี่เนาะตลาดเปิดหลายเนาะรถก็หลายเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นโล่งๆหน่อยนึงเนาะถ้าว่าเป็นมื้ออ่าเข้าเวียกปกติเปิดอันนี้น้อยที่สุดแหละ